เด็กหญิง นิยาย
ข้ามฟ้ามาเป็นฮองเฮาไร้ศักดิ์ บทที่ 8เหนื่อยหรือไม่เพคะ หม่อมฉันได้ยินว่าทรงงานหนัก เลยให้คนตุ๋นน้ำแกงส่งไว้ให้ อย่างไรให้หม่อมฉันช่วยบีบนวดดีหรือไม่เพคะ นางกล่าวอย่างเอาอกเอาใจ สุยหยางชุนจับมือเอาไว้พร้อมส่ายหน้า อย่าลำบากเลย ข้ารู้ว่าวันนี้เจ้าเองก็เจอเรื่องลำบากมาเช่นเดียวกัน สีหน้าของหญิงสาวสลดลง ยามเอ่ยถึงเรื่องนั้น หม่อมฉันทราบดีเพคะ ว่าเป็นความผิดของตน ทั้งเรื่องขวางขบวนเสด็จก็ดี หรือทำให้ไทเฮาต้องเดือดร้อนก็ดี ฮองเฮาทรงสั่งลงโทษเช่นนี้ก็เหมาะสมแล้ว เพียงแต่รับสั่งว่าจะยกเย่หรูให้คนอื่นเลี้ยงนั้น หม่อมฉันทนไม่ได้จริงๆเพคะ ดวงตาสองข้างแดงก่ำยากจะยอมรับได้ ชายหนุ่มกุมมือนางเอาไว้ บีบเบาๆเพื่อให้กำลังใจ อย่ากังวลไปเลย หากเจ้าเลี้ยงเย่หรูอย่างดี จะไม่มีใครพรากนางไปจากเจ้าได้ทั้งสิ้น ตอนนี้นางยังเล็ก ยากจะคาดเดาได้ตามประสาเด็ก ภายหน้าเติบโตขึ้นก็จะรู้เรื่องเอง ส่วนเรื่องของฮองเฮา ข้ารู้ว่านางทำรุนแรงเกินไป ข้าเองก็ลำบากใจ แต่ทำอะไรไม่ได้ เหตุใดจึงทำไม่ได้หรือเพคะ เพียงแต่รับสั่งสักสองสามคำเท่านั้น ฉูเย่จวนไม่รู้ว่าในยามนี้นางกำลังก้าวล่วงอำนาจของผู้อื่นทว่าผู้เป็นสามียังกล่าวอย่างใจเย็น เพราะข้าพูดต่อหน้าขุนนางไปแล้ว ว่าจะยกวังหลังให้นางจัดการอย่างเต็มที่ ก็เหมือนคืนอำนาจให้นางตามที่ควร หากพูดไปเพียงไม่กี่วันก็เรียกฮองเฮามาเตือน โดยไม่มีเหตุอันควรเช่นนี้ จะถูกขุนนางทั้งหลายตำหนิเอาได้ เจ้าอดทนไว้ก่อนเถิด นางสัญญาแล้วว่าจะไม่เหลิงในอำนาจ ปกครองคนด้วยกฎระเบียบ ขอเพียงไม่ละเมิดกฎ ย่อมไม่ถูกลงโทษ แต่ อย่าคิดมาก เขาปรามนางทันที เจ้าเองก็เหนื่อยมากแล้ว พรุ่งนี้นางยังเรียกให้ไปพบตอนเช้าอีกไม่ใช่หรือ รีบพักผ่อนเถิด ชายหนุ่มกล่าวเช่นนี้ ในใจของเขาไม่เพียงต้องการตัดบทสนทนาเท่านั้น แต่ปรารถนาจะให้วันคืนผ่านไปอย่างรวดเร็ว เพื่อรอดูว่าการเข้าเฝ้าจะมีเรื่องน่าตื่นตาตื่นใจอะไรหรือไม่ ยามเฉินวันรุ่งขึ้น สนมทั้งหลายต่างก็มาเยือนที่ห้องโถงของตำหนักใหญ่ เป็นเวลานานมากแล้วที่พวกนางไม่ได้มาเข้าเฝ้าฮองเฮาที่นี่ หลายคนมาด้วยความอยากรู้อยากเห็น ฮองเฮาก่อนหน้านี้ทั้งอ่อนแอและน่าสงสาร ไร้อำนาจ ทั้งยังเหมือนคนที่ไม่ค่อยฉลาดนัก แต่บัดนี้เรื่องราวเปลี่ยนแปลงไปแล้ว แม้เมื่อคืนฮ่องเต้จะเสด็จไปที่ตำหนักของกุ้ยเฟย แต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ฮองเฮาไม่ได้ถูกตำหนิที่ลงโทษคนของกุ้ยเฟย แม้แต่สนมคนโปรดก็ไม่อาจได้รับความโปรดปรานนอกเหนือจากกฎระเบียบเช่นนั้นหรือ สถานที่ถูกจัดเตรียมเอาไว้เรียบร้อยแล้ว สี่สนมขั้นเฟยได้ที่นั่งด้านหน้าสุดตามตำแหน่ง บัดนี้ผู้ที่มาถึงตามเวลาก็คือจงซูเฟย เยี่ยเสียนเฟย ข้าแต่ฉูกุ้ยเฟยและฉินเต๋อเฟย ส่วนสนมอื่นก็มากันพร้อมหน้าแล้ว แม้บิดาเป็นขุนนาง แต่ก็ไม่มีอำนาจยิ่งใหญ่หนุนหลัง บางคนเป็นเพียงบุตรสาวพ่อค้า เมื่อเทียบกับขุนนางแล้วก็ยังด้อยกว่ามาก เมื่อได้ยินว่าก่อนหน้านี้ แม้แต่คนโปรดของฮ่องเต้ก็ยังถูกฮองเฮาจัดการมาแล้ว พวกนางจะเอาความกล้าที่ใดมาขัดขืนรับสั่ง จวนเวลาแล้ว ในที่สุดฉินเต๋อเฟยก็ปรากฏตัว ก่อนที่ฮองเฮาจะเสด็จออกมาประทับในห้องโถง สนมขั้นเฟยทั้งสามถวายความเคารพ มองสตรีที่เคยอ่อนแอ ซึ่งบัดนี้แม้แต่การเหลือบมองของนาง ก็ทำให้ผู้คนรู้สึกได้ถึงอำนาจอย่างประหลาด มู่ถิงหลิวมองสตรีที่งดงามมากมายเบื้องหน้า หากจะกล่าวในฐานะบุรุษแล้ว ฮ่องเต้ก็นับว่าโชคดีกว่าคนอื่น รอบกายเขาล้วนล้อมรอบด้วยหญิงงามที่เพียบพร้อม โดยเฉพาะสามเฟยเบื้องหน้าในเวลานี้ หากจะกล่าวว่าฉูเย่จวนคือความงามอันอ่อนหวานนุ่มนวล ชวนให้รู้สึกอยากปกป้องแล้ว จงซูเฟยเป็นความงามที่พร้อมจะแผดเผาผู้คน หากอยู่ในยุคปัจจุบัน คงเป็นดารานางร้ายชื่อดังได้ไม่ยาก ขณะที่เยี่ยเสียนเฟยเป็นความงามอันสงบเยือกเย็น เรียบง่ายและพร้อมละทิ้งโลก สุดท้ายคือฉินเต๋อเฟยที่มีอายุน้อยที่สุด ความงามของนางเหมือนดวงตะวันอันสดใส คล้ายดอกไม้ที่บานในฤดูร้อนอย่างไรอย่างนั้น เมื่อเทียบกับสี่เฟย ใบหน้าของมู่ถิงหลิวนับว่าธรรมดา เรียบง่าย ดูอ่อนแอและจืดชืด ยิ่งรวมกับบุคลิกขี้กลัวที่ถูกบ่มเพาะจากบ้านเดิมแล้ว ก็ไม่น่าแปลกใจที่ฮ่องเต้จะไม่คิดพิศวาสนางแม้แต่น้อย นับว่าเป็นเพียงหมากตัวหนึ่งอย่างแท้จริงทว่าบัดนี้เมื่อนางมาอยู่ที่นี่แล้วยายต้องยินดีเป็นเพียงหมากธรรมดาตัวหนึ่งด้วย ข้าได้แจ้งพวกเจ้าทุกคนให้ทราบหรือไม่ ว่ามาเข้าเฝ้าในยามเฉิน รับสั่งนั้นเรียบง่ายทว่าน้ำเสียงเปี่ยมด้วยพลังที่มองไม่เห็น ทูลฮองเฮาแจ้งอย่างชัดเจนแล้วเพคะ จงซูเฟยตอบรับอย่างชัดเจน ดวงตาของนางมองสตรีที่นั่งอยู่สูงกว่าราวกับจะแผดเผาให้มอดไหม้ทว่าผู้ถูกจ้องมองด้วยดวงตาคู่นั้นกลับเผยรอยยิ้ม ทั้งที่เป็นรอยยิ้ม แต่กลับทำให้จงซูเฟยไม่อาจทนได้ ที่สุดแล้วก็เป็นนางเองที่ต้องถอนสายตากลับ เช่นนั้นก็หมายความว่าฉูกุ้ยเฟยไม่ตรงต่อเวลา เพียงรับสั่งจบรอบข้างก็เงียบสนิท พวกนางรู้ดีว่านี่คือการท้าทายอำนาจของฮองเฮา แต่เมื่อคืนฮ่องเต้เสด็จไปค้างที่ตำหนักกุ้ยเฟย หากเอาฮ่องเต้มากล่าวอ้าง แล้วยังจะทำสิ่งใดได้อีก บางทีเพราะเมื่อคืนกุ้ยเฟยปรนนิบัติฝ่าบาททำให้วันนี้อาจมาช้าไปสักหน่อยก็ได้นะเพคะ สนมบางคนกล่าวขึ้น แน่นอนว่าก่อนหน้านี้ กุ้ยเฟยเป็นสตรีที่มีอำนาจมากที่สุดในวังหลัง รองจากไทเฮาที่เก็บตัวสงบอยู่แต่ในตำหนัก กระทั่งมีอำนาจมากกว่าฮองเฮาที่ไร้อำนาจในยามนั้น สนมหลายคนจึงหันไปเอาอกเอาใจกุ้ยเฟย พวกนางเกิดในครอบครัวเล็กๆ ทั้งยังไม่ได้รับความโปรดปรานจากฮ่องเต้ จะอยู่ในวังหลังได้ ย่อมต้องมีคนช่วยคุ้มศีรษะให้ คำพูดเมื่อครู่นี้ก็แสดงเจตนาชัดเจน ว่าจะทำให้ฮองเฮาไม่พอพระทัยทว่าสิ่งที่พวกนางได้รับก็คือรอยยิ้มที่สงบเยือกเย็น ราวกับว่าเมื่อครู่ไม่ได้กล่าวถึงฮ่องเต้ที่ฮองเฮาเคยรักหนักหนา แต่เป็นเรื่องของชายหญิงคู่อื่นที่อยู่ห่างออกไป ไม่ได้เกี่ยวข้องกันแต่ประการใดทว่ายังไม่ทันได้ตอบโต้ ขันทีด้านนอกก็รายงานว่าฉูกุ้ยเฟยเดินทางมาถึงแล้ว วันนี้ฉูเย่จวนแต่งกายอย่างงดงาม เครื่องประดับอันมีค่ามากมาย ถูกสวมอยู่บนเรือนร่าง ทำให้นางดูโดดเด่น ท่ามกลางสตรีงดงามมากมายในวังหลัง กระทั่งโดดเด่นกว่าฮองเฮาที่ประทับเบื้องหน้า นางยอบกลายเล็กน้อยแสดงความเคารพพอประมาณ เงยหน้ากล่าวด้วยรอยยิ้มอ่อนหวาน ถวายพระพรฮองเฮาเพคะ หม่อมฉันขอประทานอภัยที่มาช้า เพราะเมื่อคืนพักผ่อนน้อย ทำให้ตื่นสาย หวังว่าฮองเฮาจะมีพระเมตตานะเพคะ เช่นนั้นหรือ ปรนิบัติฝ่าบาทถือเป็นงานของพวกเราเหล่าสนมทั้งหลาย เจ้าอ่อนเพลียเพราะปรนิบัติฝ่าบาท สิ่งนี้ยากจะตำหนิได้ เพียงแต่เมื่อคืนก่อนข้าเองก็ปรนิบัติฝ่าบาทจนดึกดื่นเช่นกัน รุ่งเช้ายังไปเข้าเฝ้าไทเฮาได้ตรงเวลา ไม่รู้ว่าเพราะข้าแข็งแรงเกินไป หรือว่ากุ้ยเฟยอ่อนแอเกินไปกันแน่ รอยยิ้มบนใบหน้าของฉูกุ้ยเฟยแข็งค้าง ในใจของนางมีลางสังหรณ์รุนแรงผุดขึ้นมา ฮองเฮามีพระพลานามัยที่ดียิ่งเพคะ โอ้ เช่นนั้นดอกหรือ มู่ถิงหลิวยิ้มแย้ม ยากจะอ่านได้ว่าคิดอะไร แต่ข้าไม่คิดเช่นนั้นหรอก ก่อนหน้านี้ข้าเองก็ป่วยต้องรักษาตัวอยู่3 เดือนมิใช่หรือ เช่นนั้นก็แสดงว่ากุ้ยเฟยอ่อนแอเกินไปมากกว่า เห็นแก่เจ้า แม้ว่าเจ็บป่วยก็ยังปรนิบัติฝ่าบาทอย่างเต็มที่ เช่นนั้นข้าจะขอให้หมอหลวงมาตรวจอาการของเจ้าดีหรือไม่ ยังจะทูลฝ่าบาทให้อีกด้วย ว่ากุ้ยเฟยเจ็บป่วย เพราะปรนิบัติพระองค์ เช่นนั้นก็คงงดเสด็จตำหนักกุ้ยเฟยสักระยะจะดีกว่า ใบหน้าของฉู่เย่จวนบิดเบี้ยวในฉับพลัน สามเฟยเงยหน้าขึ้นมองฮองเฮาอีกครั้ง คาดไม่ถึงว่าเพียงเรื่องแค่นี้ก็ยังจะลงโทษได้ ความห่วงใยเช่นนี้จะปฏิเสธก็ไม่ได้ หากไม่ยอมรับว่าตนเจตนาจะมาช้ากว่าเวลาที่รับสั่งเอาไว้ ดูเหมือนว่าวันนี้จะมีงิ้วสนุกฉากหนึ่งให้พวกนางดูเสียแล้ว ทูลฮองเฮาขอบพระทัยในพระเมตตา แต่หม่อมฉันแข็งแรงดีเพคะ เพียงแต่เมื่อเช้าฝ่าบาทรับสั่งว่าไม่ให้คนปลุกหม่อมฉัน จึงตื่นช้ากว่าที่คิดเอาไว้ มิได้เป็นเพราะร่างกายอ่อนแอแต่ประการใด ไม่จำเป็นต้องให้ฮองเฮาทรงเป็นกังวล เพราะหม่อมฉันเลยเพคะ กลายเป็นว่าฝ่าบาทไม่สนับสนุนให้เจ้าตรงต่อเวลา หรือต้องเคารพฮองเฮาเช่นนั้นหรือ จากหนึ่งเรื่องโยงไปอีกหนึ่งเรื่อง กลายเป็นความผิดที่ร้ายแรงขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้ฉู่เย่จวนเข้าใจแล้วว่า เมื่ออยู่ต่อหน้ามู่ถิงหลิว ข้อกล่าวอ้างนั้นไม่อาจใช้ได้ มิใช่เพคะ แม้เป็นรับสั่ง แต่หม่อมฉันก็ผิดเอง ที่มิได้กำชับนางกำนันให้ปลุกตรงเวลา ไม่ใช่ความผิดของฝ่าบาทเลยเพคะ เช่นนั้นก็ดี วันนี้ข้าเรียกทุกคนมาที่นี่ ก็เพราะมีเรื่องสำคัญต้องประกาศให้ทราบโดยทั่วกัน กุ้ยเฟยไปนั่งเถิด ยืนนานประเดี๋ยวจะเมื่อยเอาได้ ฉูกุ้ยเฟยต้องยืนอยู่ตรงนั้นเนิ่นนานจนกระทั่งยามนี้ถึงได้เข้าไปนั่งในที่ว่างใกล้กับฮองเฮามากที่สุดสามเฟยซ่อนรอยยิ้มเอาไว้ยามนี้ในที่สุดก็มีคนมาปราบความหยิ่งยโสของสตรีสกุลฉูได้พวกนางรอคอยโอกาสเช่นนี้มาโดยตลอดเช่นกันสนมทั้งหลายที่เห็นสถานการณ์แล้วก็ย่อมรู้ว่ามีบางเรื่องที่พวกนางคาดไม่ถึงเรื่องเล่าตลอดหลายวันมานี้ในที่สุดก็กลายเป็นความจริงตรงหน้าฮองเฮากล้าแม้กระทั่งต่อปากต่อคำกับกุ้ยเฟยคนโปรดของฮ่องเต้ท่าทีของคนที่ดูเหมือนจะหยิ่งทะนงเมื่อครู่ก็เงียบลงทันทีเมื่อเห็นว่าหลายคนเงียบแล้วมู่ถิงหลิวก็กล่าวถึงเรื่องสำคัญที่นางเรียกมารวมกันในเวลานี้ พวกเจ้าคงเคยได้ยินมาแล้วว่าบัดนี้ข้าจะกลับมาดูแลวังหลังอีกครั้งหลังจากที่รบกวนคนอื่นให้ช่วยแบ่งเบาภาระมานานข้าก็อยากให้พวกเจ้าเข้าใจว่าวังหลังที่ข้าปกครองนั้นเป็นอย่างไรเพื่อให้พวกเจ้าปฏิบัติตัวได้อย่างถูกต้องสายตานางกวาดมองไปทั่วผู้ใดเผลอสบสายตาก็รีบหลบทันที วังหลังนับจากนี้จะนับกฎเป็นสำคัญไม่มีผู้ใดละเมิดกฎได้ไม่มีการเลือกปฏิบัติกับใครคนใดคนหนึ่งเมื่อเจ้าเข้าวังมาเป็นสนมแล้วก็ต้องปฏิบัติตามกฎของบ้านสามีไม่ดึงชาติกำเนิดหรืออำนาจบิดามารดามาเกี่ยวข้อง จะเป็นบุตรสาวพ่อค้าหรือขุนนางใหญ่ก็ต้องอยู่ภายใต้กฎเดียวกันยึดถือตำแหน่งเป็นสำคัญ เยี่ยเสียนเฟยมองฮองเฮานางเข้าใจหลักการเช่นนี้ดีสิ่งนี้ไม่ได้ต่างอะไรจากกฎภายในกองทัพของท่านปู่พวกเขาไม่ยึดถือชาติกำเนิดไม่สนใจที่มาเพียงแต่เชื่อฟังตามตำแหน่งของตนอาศัยความสามารถในการก้าวหน้าและทหารทุกนายล้วนอยู่ภายใต้กฎเดียวกันเช่นนี้จึงจะรักษาระเบียบในกองทัพได้ดูเหมือนว่าฮองเฮาตั้งพระทัยในการจัดระเบียบวังหลังเช่นนั้น รับสั่งเช่นนี้หมายความว่าต่อให้เป็นคนโปรดของฮ่องเต้ก็ไม่อาจได้รับการละเว้นโทษเช่นนั้นหรือเพคะ ผู้กล่าวมิใช่ใครอื่นแต่เป็นจงซูเฟยรอยยิ้มของนางราวกับจิ้งจอกร้ายดวงตาเหลือบมองฉูกุ้ยเฟยที่นั่งอยู่ด้านข้าง จงซูเฟยกล่าวได้ถูกต้องแล้ว ไม่มีผู้ใดอยู่เหนือกฎได้ แม้ว่าจะเป็นคนโปรดของฝ่าบาทก็ตาม พวกเจ้าอาจคิดว่าข้าเข้มงวดเกินไป แต่หลายคนคงไม่รู้ว่าที่จริงในวันนั้นที่ท้องพระโรง เสนาบดีฉูได้เตือนสติข้าประการหนึ่งว่า วังหลังนี้ก็เป็นตัวอย่างของการปกครองคนในบ้านของราษฎรและขุนนางทั้งหลาย หากข้าไม่อาจปฏิบัติได้อย่างถูกต้อง จะกลายเป็นเยี่ยงอย่างที่ไม่ดี ผู้คนไม่เพียงตำหนิฮองเฮาเท่านั้น แต่จะตำหนิไปถึงฝ่าบาทที่ปกครองคนไม่ได้ ข้าจึงต้องจัดระเบียบวังหลังให้เรียบร้อย ยามเมื่อกล่าวด้วยเหตุผลเช่นนั้นแล้ว ผู้ใดยังจะกล้าต่อต้านอีกเล่า จงซูเฟยยิ้มอยู่ในหน้า นางมองคนโปรดของฮ่องเต้ที่ถืออภิสิทธิ์อยู่ในวังหลังมาเนิ่นนาน หวังว่าฮองเฮาผู้นี้จะไม่ทำให้ผิดหวัง แน่นอนว่ามู่ถิงหลิวรู้ดีเช่นกัน นางจึงกล่าวประโยคต่อมา เพื่อให้ทุกคนเข้าใจ เราจะเริ่มต้นตัวอย่างที่ดีสักเรื่องหนึ่ง อย่างฉูกุ้ยเฟยมาเข้าเฝ้าช้ากว่าที่กำหนดเอาไว้ โดยไม่มีเหตุอันควร เพียงอ้างว่าตื่นสายเท่านั้น ไม่ยึดถือกฎระเบียบเป็นสำคัญ จึงต้องลงโทษตามกฎที่ระบุเอาไว้ ให้คัดลอกกฎระเบียบวังหลวงมา3จบแล้วฮองเฮาเพคะ กุ้ยเฟยมาช้า ก็เพราะปรนนิบัติฝ่าบาทตามหน้าที่นะเพคะ สนมคนหนึ่งดูเหมือนว่าจะเป็นจางซูผินเอ่ยแทรก นางคือคนเดียวกับที่เอ่ยเรื่องฉูกุ้ยเฟยมาช้าก่อนหน้านี้ เห็นได้ชัดว่าต้องการออกตัวปกป้องร่มไม้ใหญ่ของตน เช่นนั้นมู่ถิงหลิวก็ต้องสั่งสอนให้นางรู้ว่าร่มไม้ใหญ่นี้ปกป้องนางไม่ได้ตลอดไป สายตาเยียบเย็นจ้องมอง ขอบใจจางซูผินที่เป็นตัวอย่างที่ดีเซินมามาตบปากนาง3ที ข้อหาที่กล่าวแทรกข้า เพคะฮองเฮา เวลานั้นไม่มีใครคิดว่าจะเกิดเรื่องขึ้น ทว่าเซินมามาเดินเข้าไปตรงหน้า ก้มศีรษะกล่าวขออภัย แล้วจึงตบปากจางซูผิน3ครั้งตามรับสั่ง เรี่ยวแรงนั้นไม่เบาแม้แต่น้อย เสียงมือกระทบริมฝีปาก ดังไปทั่วห้องโถง ท่ามกลางความเงียบงัน เลือดในกายของสตรีทั้งวังหลังเยียบเย็น มู่ถิงหลิวยิ้มแย้มก่อนเอ่ยถาม มีใครอยากพูดอะไรอีกหรือไม่ บัดนี้ฮองเฮาที่สนมทั้งหลายได้แต่เฝ้าสงสัยว่าเป็นอย่างไร ก็ได้ปรากฏกายเบื้องหน้าพวกนางแล้ว หากมิใช่ว่าใบหน้านั้นยังเหมือนเดิม ก็ยากที่จะเชื่อมโยงฮองเฮาตรงหน้า กับสตรีสกุลมู่ที่ขลาดกลัวคนเก่าได้ ทั้งสิ่งที่ฉูเย่จวนประสบครั้งนี้ ถ้าจะกล่าวว่าเป็นการกลั่นแกล้งส่วนตัวก็ไม่น่าใช่ เพราะทั้งหมดถูกกระทำบนพื้นฐานของกฎระเบียบ ที่ไร้ผู้ยึดถือมาก่อนหน้านี้ ทั้งหมดคือการเตือนสนมทั้งหลายถึงอำนาจของฮองเฮาในเวลานี้ ฮ่องเต้ที่ละเลยนางมาตลอด ยังต้องยอมลงให้ เพราะเรื่องในท้องพระโรงวันนั้น สนมบางส่วนอาจไม่เข้าใจ แต่สี่เฟยนั้นมีใครบ้างไม่เคยมีประสบการณ์ด้านการเมือง แม้แต่ฉินเต๋อเฟยที่อายุน้อยที่สุด ก็ยังเข้าใจว่าเวลานั้นฮองเฮาใช้ข้อเสียเปรียบพลิกกลายเป็นข้อได้เปรียบครั้งใหญ่ ขุนนางเสนอฎีกาปลดฮองเฮาเป็นเรื่องใหญ่ สุดท้ายพวกเขาไม่อาจเอาผิดฮองเฮาได้ ย่อมมีความผิดติดตัว เพื่อแลกกับการที่ฮองเฮาไม่เอาเรื่องขุนนางเหล่านั้น ที่มีมากกว่าครึ่งในท้องพระโรง ฮ่องเต้จำต้องทรงหลับตาข้างหนึ่ง คืนอำนาจปกครองวังหลังให้นาง แม้แต่สนมคนโปรดก็ไม่อาจอยู่เหนือกฎได้ ทั้งที่ไม่มีคนหนุนหลัง แต่กลับกล้าใช้อำนาจเช่นนี้ หรือว่ามีใครสนับสนุนนางกันแน่ จงซูเฟยมองนกที่อยู่ในกรงส่งเสียงร้อง หลังจากที่นางกลับมาถึงตำหนักแล้วทว่าบัดนี้นางมิได้อยู่เพียงลำพัง อีกด้านยังมีฉินเต๋อเฟยนั่งอยู่ด้วย สตรีที่อายุยังน้อยนางนั้นจิบชาอย่างเพลิดเพลิน แม้จะอายุน้อยที่สุดในสี่เฟย แต่ก็เข้าใจเรื่องการเมืองภายในค่อนข้างดี เพราะมีบิดาเป็นถึงเจ้ากรมอาญา ข่าวมากมายทั้งภายในภายนอก ล้วนผ่านหูผ่านตานาง คนสนับสนุนย่อมมีอยู่แล้ว อย่างน้อยที่สุดก็คือฝ่าบาท จงลู่ซือแปลกใจที่ได้ยินเช่นนั้น ฝ่าบาทนะหรือ รอยยิ้มของหญิงสาวคนนั้นสดใส ทว่าภายใต้ความสดใสเช่นนั้น กลับเข้าใจโลกมากกว่าใคร วังหลังเละเทะ กุ้ยเฟยเองก็เอาแต่ใจ แสดงมารยามากมาย ฝ่าบาทหลงไหลนางก็จริง แต่ไม่ใช่ว่าพระองค์โง่เขลา ใครใช้ให้บิดาของนางสร้างเรื่อง ถวายฎีกาขึ้นมาเช่นนั้นเล่า หมายถึงจะทรงปล่อยให้ฮองเฮาปราบกุ้ยเฟยเช่นนั้นหรือ หญิงสาวอีกคนแปลกใจกับข้อสันนิษฐานนี้ ใครบ้างไม่รู้ว่าฮ่องเต้ทรงลุ่มหลงกุ้ยเฟยเพียงใด กระทั่งธิดาองค์เดียวก็ยังกำเนิดมาจากครรภ์สตรีนางนั้น ที่ผ่านมาฮองเฮาอ่อนแอ ไม่เคยคิดจะปกป้อง ตอนนี้กลับใช้นางเพื่อกดข่มอำนาจกุ้ยเฟยเช่นนั้นหรือ ฉินม่านหนีจิบชา น้ำเสียงของนางยังสดใส อาจแค่ต้องการให้สกุลฉูสงบเสงี่ยมลงสักหน่อย ทั้งหมดก็ขึ้นอยู่กับว่าฮองเฮาสกุลมู่ผู้นั้นจะยืนหยัดอยู่ได้นานเท่าไหร่ หากภายหน้านางไม่อาจควบคุมวังหลังได้อีกต่อไป ข้าก็ไม่รู้ว่าสุดท้ายนางจะกลายเป็นหมากที่ถูกทิ้งหรือไม่ แต่ตอนนี้นางไม่เหมือนเดิมแล้ว ตราบใดที่นางยังรักษากฎอย่างเข้มงวด ใครก็ต่อต้านนางไม่ได้ แข็งเกินไปก็ใช่ว่าจะดี วังหลังมิใช่สถานที่ของคนธรรมดา สตรีงดงามเหล่านั้นล้วนเป็นบุตรหลานขุนนางทั้งสิ้น เจ้าก็ใช่ ข้าก็ใช่ ท่านปู่ของเสียนเฟยยังมีอำนาจทางทหารอยู่ในมือ ถ้านางใช้อำนาจไม่เป็น ทำได้แค่ลงโทษคนไปเรื่อย เช่นนั้นตำแหน่งนี้ก็คงอยู่ได้อีกไม่นาน แล้วเจ้าว่านางเป็นอย่างไร ฉินม่านหนีครุ่นคิด ใบหน้าของฮองเฮาปรากฏในความทรงจำที่นางไม่อาจลืม คือดวงตาหงคู่นั้น ยามกวาดมองทุกคนในห้องโถง ข้ารู้สึกว่านางคล้ายข้าแต่แกร่งกว่า โหดเหี้ยมกว่า แล้วก็อาจจะฉลาดกว่า นั่นคือความรู้สึกยามที่นางสบกับดวงตาคู่นั้น จงลู่ซือประหลาดใจ เมื่อได้ยินเช่นนั้น นางกับฉินม่านหนีรู้จักกันมา ตั้งแต่ก่อนจะเข้ามาเป็นสนมในวังหลัง เมื่อเข้ามาแล้ว พวกนางก็ยังจับกลุ่มเล็กๆของตน ไม่ข้องเกี่ยวกับเสียนเฟยหรือกุ้ยเฟย หลายครั้งก็พูดคุยกันบ้าง โดยพื้นฐานะแล้ว นางรู้ถึงความฉลาดของฉินม่านหนีเป็นอย่างดี อีกฝ่ายซ่อนคมมีดมากมายเอาไว้ ภายใต้สีหน้าท่าทาง ราวกับดอกไม้ที่ผลิบานในฤดูร้อน ยามนี้นางกลับกล่าวว่าฮองเฮาอาจเหนือกว่าตนเช่นนั้นหรือ ฉับพลันก็คิดขึ้นมาได้ประการหนึ่ง
ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ